Reloading.
มาลุ้นกันเถอะว่านี่จะเป็นวันของเราหรือไม่นะฮะ สวยได้สกาครับ อุ้ยมันจะมีคนลงล่าง ไหนวะ เอาไม่มี สวยอุ้ยมี กูแตกเรียบร้อย เยี่ยม ลงมากูก็ตายเลย ดีแท้ มีดีแค่ตุ๋ยแหละโธ่มันเก่งอ่ะ อุ้ยมีไก่ลงข้างล่างเรา มันได้ปืนก่อน สวยแล้วก็ได้ปืนเหมือนกัน สวย พอสู้ได้อยู่ปืน ไปเอาแม่งเลยได้ไหมเอาแม่งเลยไหม Let's go let's go เรามาของจริงอยู่แล้วอย่าไปกลัวดิวะ สวย อักปืนปลดปราน ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนมาให้พี่ยิงซะดีๆน้อง อุ้ย จ้าเอ๋ ก็มาสิอุ้ยอุ้ยมีตัวตุยข้างหลัง เปิดหัวแม่งเลย จะวัดหรอ เฮ้ยนี่อะไรครับเนี่ยปรับใหม่เหรอ คือมันช่วยอะไรวิ่งเร็วขึ้นเฮ้ยใช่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  เอาไว้หนีอย่างงี้ป่ะ เออเจ๋งเจ๋งจุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง อุ้ย ปาดหัวคมคม มีตัวเสือครับ มึงมาโยกหลบ มึงมาก่อแตก ศูนย์หมดไอ้เหี้ย มึงชนะกูได้เพราะกระสุนหมดเท่านั้นแหละไอ้เวน แม่งเอ้ย เกือบจะเท่อยู่แล้ว เอาไหวไหมเนี่ยเพื่อน เล่นเป็นไหมเนี่ย มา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 แก้มือรอบสาม เขายังไม่ตายแล้ว อยู่ยาวแล้วรอบเนี้ยไม่มีการตายใดทั้งสิ้น ไปเอาศพเราดีกว่า ฮึบ เก็บ เอ เค หนึ่งกระบอกไปดิ อย่าไปเก็บไอ้ดอกว่ะแต่แม่งเสี่ยง ไหลตูดแม่งเลย เฮ้ยยังไงอัก headshot หนึ่งตัว เฮ้ย เจ็บ กูเนี่ยเจ็บ เอ๋วิ่งดิ ผีเสื้อเบอร์บิน เฟียวกูไปแล้วจุก ฮึบ ฮึบ เข้าข้างหลังฮึบหลบกระสุน วิธีโยกเป็นไงงงดิ ไอ้พวกฝีมือไม่ถึงแม่งงงกันหมดอะวิ่งเร็วจัด มีตัวตามตูดมาดักยิงแม่งเลย Surprise motherfucker ล่วงแล้วเราก็ไป เอายิงให้มันชุบกันครับ เฮียเยอะเกินแม่งครบตี้เลย ปืนชาร์จกูก็ไม่มีปืนกูก็กาก ถ้าปืนแดงก็จะไม่ว่าเลย ขึ้นนี่สูงเลยว่ะ ไหนเฮ้ย ฟิว โอเคไม่มีคน สวย พี เก้าสิบ เฮ้ย มุมนี้แหละเนียน อุ้ยแม่งจะตายอยู่แล้วนิดเดียวเฮ้ยอันนี้ไม่เห็นอันนี้ไม่เห็น ไม่เห็นละจ้า อ๋อเฮียระเบิดติด วงบีบแล้วแม่งเอ้ย เฮ้ย ตัวหลุดตัวหลุด เอาไอ้เหี้ยกระสุนหมด โอ้โห อุ้ย มองไม่เห็น โถ่เอ้ยมีดีแค่ลุมเหรอพวกมึงอะ ตัวตัวไม่มีใครชนะกูหรอกบอกให้ จะแอคไม่ชอบ รอเพื่อนชุบอีกแกเฮ้ยสวยโอ้โหเพื่อนแม่งสุดยอดจริงๆเลย ไหนกูบอกกูยังไม่ตายวะ ถือว่าไม่ได้พูดแล้วกันเด้อทุกคน airdrop แม่งเลย เฮ้บ อะไรเรา
Reloading.
ช้ากันเงี้ยน้องไม่ได้กินพี่หรอก เอาปืนมาโอ้โหแม่งยังไม่หยิบปืนเลย โถ่เอ้ยถ้ามันหยิบปืนนี่ผมได้ปืนฟรีแล้ว เฮ้ย ปืนไม่แรงพอไกลเกิน ไปเลยเพื่อนให้มันอยู่ข้างกำแพง ไหนวะ น็อกหนึ่งไปดิ ระเบิดซ้ำ โดนหรือเปล่าไม่รู้ปาไปก่อน
Enemy spotted.
เจ็บหนึ่งตัว เกือบน็อก
Reloading.
ใช้ระเบิดให้คุ้มค่าครับ แม่งไม่ตายอ่ะโอ้ซ้ำก็ไม่ได้ งุนงิดว่ะ
Enemy spotted.
อ้าวเหี้ย กระสุนมึงน้อยเกินกูไปเล่นกับกระสุนเนี่ย คนก็บ่นอยู่ มาหลอยยิงไม่ชอบ
Reloading.
อุ้ยเพื่อนมา
Weapon here, jab here.
หลบไปดิจิตอล
Enemy spotted.
สกิดไปหนึ่งนัด ซ้ายขวาขวาฮึบข้ามหัว เรียบร้อยกูมีเพื่อนครับฮัลโหล
Got this.
ยากหน่อยยากหน่อยเย้เฮ้เฮ้
Weapon here. Roger.
โหดแก่น คนแล้วแม่งเก่งไปหมดเลย
I'm reloading.
ไหนไหนสโคปพร้อมกายพร้อมเราทำได้ ไหนวะ จะเอ๋ ไอ้ยี่มีตัวเสือก สวยครับเพื่อนนายแม่งสุดยอด
Revival kit here.
ไอ้เราก็นึกว่ามาตัวเดียวเมื่อกี้ ข้างบนครับ เอาเก็บยังไงละศพเนี้ย ไอ้เหี้ยศพบัก
Using bandage.
ขอปืนอุ้ย
Enemy spotted.
ก็มาสิ มันเอาอะไรชาร์จวะกูนะสไนเหรอ
Emergency jab here.
โอ้คิดอะไรอยู่เนาะสไนยิงไอ้ชี้ตัวไหนมันยิงนักหนาวะ สนใจตัวตัวไหมมาดิมาดิ เอาระเบิดไปแดก อืมเกือบได้แดกเองละ
Enemy spotted.
เจ็บเพื่อนชาร์จที สวยมันตายแล้ว มันมีตัวลงข้างบน เก็บแม่งนี่ จ้าเอไปแล้วเพื่อน ดัก
Spotted.
โดนเพื่อนลาดไปแล้วหนึ่งช็อต ไม่เป็นไรแบ่งแบ่งปันกันคิวมั่งเออ ข้างบนครับ อุ้ยโดดไปแล้ว ขอดิ เรียบร้อยนะสุดท้ายหล่อเสมอ เกือบได้สองตัวละ เพิ่กดเรือกระสุนไปหน่อย ตัวนี้เราปล่อยเพื่อนเก็บไป ไอ้เหี้ยเพื่อนไปตาย ฉลาดแท้ กูเองกูเองรอแป๊บนึง ซ้ำให้เตะก่อน โอ้ยตายยากเนาะ มึงเจอขวานฟ้าระดำกูไม่ตายให้มันรู้ไป มาเดี๋ยวเก็บเองตัวเนี้ย ฮะแน่มันดักบันไดฮะแน่ เอาระเบิดไปแดก วิ่งชาร์จเหรอจ๊ะ ยิงโดนหรือเปล่าหืมหืม ไปโดดใหม่ไป
Weapon here. Jab here.
มาที่หนึ่งอยู่แค่เอื้อม แต่เราน่าจะไม่ได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่า ขวามือมีตัวสองตัว อุ๊ย โอ้โหกระสุนหมดพอดี เฮียขั้นใจยิงเลย เฮ้ยข้างล่าง เอาไปหนึ่งเมตร
One less enemy.
เหลืออีกตัวเดียวครับ มึงมาซ้ำเพื่อนกู มึงสิไปใส่ ยิงตูดแม่งเลย เรียบร้อยชัยชนะครับทุกคน เว้ยยาฮูยาฮูปัญญาอ่อน ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย พูดดีไม่เป็นไง
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.